อ่ะไปที่นนทบุรีบ้างค่ะจังหวัด ข้างเคียงกรุงเทพมหานครอย่างที่สบคจะย้ำนะคะว่าเวลาดูเขาจะดูกรุงเทพกับปริมณฑลนนทบุรีเวลานี้นะคะกำลังจับตาตลาดสดสองแห่งคือตลาดสดเทศบาลนนทบุรีกับตลาดสมบัติที่อำเภอเมือง คือตัวเลขที่ออกมาก่อนหน้านี้คุณไก่ท่านผู้ชม
ครับ
น่าสะพรึงกลัว
อืม
คือไปตรวจเชื้อลูกจ้างในตลาดเนี่ยนะคะทั้งคนไทยทั้งคนต่างด้าวตรวจไปสี่ร้อยคนพบเชื้อหนึ่งร้อยสี่สิบคน
อื้อฮือ
ดิฉันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คร่าวๆนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดในตลาดมีลูกจ้างเกือบเกือบแปดร้อยตีซะว่าผลออกครึ่งแรกเนี่ยสี่ร้อยคนแรกออกมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบคนใช่ไหมคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผลออกมาอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยพบติดเชื้ออีกสามสิบสามคนเท่ากับว่าเวลานี้ติดเชื้อไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนยังเหลือที่ต้องรอตรวจผลอีกแปดคนเท่านั้นเอง ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนจาก เจ็ดร้อยแปดสิบหกประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ เดินมา ร้อย คนเป็น ยี่สิบสอง คนนะ
เยอะนะ
ใช่ครับ
เนี่ยตลาดเนี่ยนะคะก็ทางเทศบาลสั่งประกาศปิดตลาดทั้งสองแห่งตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสี่พฤษภาคมเพื่อฉีดพ่นล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ